สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับในเกม Devil May Cry ภาคที่ 4 นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลย mission ที่ 4 ใช่ไหมที่เราเล่นต่อจาก part ที่แล้วโอเคมาเริ่มกันเลยครับ Devil Hunter นะโหมด Devil Hunter อะไรวะเนี่ย mission ที่ 4 Cold Blood เลือดเย็นเหรอ <laughs> ชื่อภารกิจ เรา power up อะไรหน่อยไหมเผื่อซื้ออะไรได้ skill up ดู item ซื้อ item เดี๋ยวอยากได้พวก หลอดเลือดหน่อยนึงอ่ะ เฮ้ยอยู่ไหนวะ รู้อัพเนี่ยซื้อได้ปะโอ้ยเงินพอไหมเนี่ยเฮ้ยซื้อได้ปะ อันต่อไป 5,000 จัดดิ อีกอันหนึ่ง10,000จัดเลยครับโอเคของจำเป็น ไออีกอันหนึ่ง15,000โอ้ยแพงละแพงละ Go up ได้ใช้บ้างไหมเนี่ย อ่ะซื้อไปสักอันแล้วกัน เฮ้ยไม่เอาไม่เอาแพงว่ะแพงแพงไม่เอาไม่เอาโอเคเอาแค่นี้ก่อนครับเดี๋ยวจนเดี๋ยวจนมาเริ่ม mission เลยครับ ผมจะบอกว่า <laughs> 2 part ที่แล้วอ่ะคุณผู้ชมผมขอโทษนะคือแบบผมตั้ง resolution ครับหน้าของจอมันผิดครับมันก็เลยได้ <laughs> ไม่ชัดนะ2 part ที่แล้วอ่ะผมขอโทษครับโอเคไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย อ๋อกด B เพื่อตี เอ้ยอ๋อโอเคโอเค คือ2 part ที่แล้วผมขอโทษครับคือ <laughs> มันตั้งค่าผิดครับโอเคแล้วผมก็ต้องไปตีอันนี้เองอ่ะไปตั้งค่าเองอ่ะเอ้ย ทางไหนวะเนี่ย มุมกล้องหันไม่ได้ ภาพมันก็เลยไม่ชัดครับ2 part ที่แล้วโอเค เฮ้ยตรงไหนเออเฮียนี่เหรอ เฮ้ยถูกปะเนี่ย เฮ้ย ตีดิ เฮ้ยมันตีไปเลยให้ผมอะเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรเนี่ยตี อ๋ออย่างงี้เหรอ งี้เหรอ อ่ะแล้วไงอะตีอ๋ออ๋อโอเคโอเคตีดันอย่างนี้นี่เองเราไปทางไหนวะเนี่ย เรามันให้ไปทางไหนอะ เฮ้ยไปทางไหนวะ เฮ้ยตีไปทางไหน ไม่รู้ว่ะหรือว่าไปชนอันนี้วะ อ่ะลอง โอ้ยถูกว่ะ ใช่ไหมถูกนะตีเฮ้ยออกไปดิ ออกไปดิ ออกได้ไหมเนี่ย ออกไปออกไปเอ้ยมันออกไม่ได้ว่ะหรือว่ามันตีให้เราเปิดทางเฉยๆอ๋อมันตีเปิดทางเฉยๆใช่ไหม เฮ้ยถูกทางปะวะเนี่ย มุมกล้องหันไม่ได้ครับหมุนมุมกล้องไม่ได้ ถูกทางไหมเนี่ยเฮ้ย เฮ้ยเห็นอะไรแป๊บๆประตูเข้าไป ไม่รู้ถูกทางไหมนะคุณผู้ชมนะ <laughs> ผมวิ่งมั่วเนี่ย เฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย ล็อกอีกแล้ว มา เฮ้ยมาปีศาจซับซับซับนี่งัด เฮ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยเชี่ยอะไรของมึงเอ้ย เอ้ยเอ้ย มานี่ฟาดลงเอ้ยเฮ้ยไอตัวนี้ไอตัวนี้นี่วะไอตัวนี้ จับมันเอ้ยเวียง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 ฟาดฟาดเออลงเฮ้ยยังอีกจับเออจับเวียงอีกที่เออโดนพวกมันด้วยฮะ เออตายเรียบร้อยมึง อ้าวปาดซับ ตายยังเนี่ยมึงตายยังเนี่ย จับดิเออ ไปลงนรก ฟันเก็บเลือดออฟมีไหมเอ้ยเอ้ยนี่ อ่ะจับมันจับมันเย่นี่แหละเออฟาดฟาดเออสแลมดังอีกที อย่าให้มันได้ <laughs> ลุกขึ้นมาครับ damage ค่อนข้างแรงโอเค เปิดทาง ขอให้ถูกทางทีเถอะมันไม่มีทางไปแล้วนะเมื่อกี้ วิ่งมั่วเนี่ย เฮ้ยอะไรโอ้ยตกใจหมดไอ้เหี้ยนึกว่ายังไม่ตาย กว่าจะสลายร่างได้นะ ออกไป อ๋อก็มาตีอันนี้ต่อ เพื่อเอามาชนไอ้เหี้ยนี่ <laughs> โอเครู้เรื่อง เอ้ยทางไหนวะ เอ้ยทางไหนเนี่ย อ๋อข้างล่างข้างล่างโอเค อันนี้ไม่ได้ตีอะไรแล้วใช่ไหม เฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยไม่มีแอร์ไฮ แอร์ไฮเอ้ยมันซื้อของตรงไหนวะเมื่อกี้ลืมดูแต่เงินกูพอไหมเนี่ย เดี๋ยวนะครับขอแป๊บนึงแป๊บนึง แอร์ไฮแอร์ไฮ ลืมแอร์ไฮอย่าบอกว่าล็อกห้องใส่กูอีกนะเชี่ย มันมีที่ซื้อของอะเมื่อกี้อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยทางไหนทางไหนนู่นนู่นนู่นเดี๋ยวขอไปดูแป๊บนึงนะคุณผู้ชมนะเฮ้ยนี่ประตู โอเคนู่นไงนู่นไงนะเฮ้ยช้าว่ะเออ เออไปทางนี้ <laughs> ไปวิธีนี้เลยเลยกันอ่ะ เข้าไป skill up เดี๋ยว ability Air High speed ได้ยังเนี่ย เอ้ยซื้อได้แล้วโอเคโอเคได้แล้ว Air High Air High 2,000 ไอ้เหี้ยยังไม่ได้อีก อ่ะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้ speed แล้วครับ ไปเลยเอออย่างนี้หน่อย เร็วอีกหน่อยนึงอันนี้มาวิ่งอึดอาดเสียเวลาคลิปกูชิบหายเข้าไป ไป เออวิ่งเร็วขึ้นหน่อยนึงเนโรเข้าไป แอร์ไฮยังซื้อไม่ได้แสดงว่าก็ขึ้นไปเก็บของข้างบนไม่ได้เนี่ย อุ้ยอะไรวะเนี่ย ยืดแขนจับได้นี่หว่า Holy Water น้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์โอเค ไม่ทำงี้ก็ได้เหรอวะ <laughs> ไม่รู้เนี่ยอันนี้อะไรอะไร ได้เสิร์ฟ ท่านอะไรสักอย่างอ่ะช่างมัน ตีได้ไหมไม่ได้ แล้วอันนี้ล่ะ เอ๊ะเนี่ยเดี๋ยวเก็บดิ เก็บดินี่เนาะเก็บดิเออ ขึ้น จับเอออ๋อใช้มือจับอย่างงี้ก็ได้กลับไปอ๋อที่จริงมีที่ซื้อของข้างล่างก็มีเชี่ยเอ้ย อ่ะ เอาเร็วเร็วเร็วตีตี เออต่อย เราทางไหนอ๋อ เฮ้ยมึงออกไปดิ ออกไปดิ เออ ลงไปลงไปเย่ ลงไปนี่นี่นี่ แล้วก็มันอยู่ทางไหนวะโลงศพมุมกล้องก็เฮี้ยมาก อ่ะมุมกล้องหันไม่ได้อ่ะโอ้ยนี่ไง เอ้าใช้อันนี้ชนได้ว่ะ ชนของได้ว่ะเฮ้ยเอ้ยไปทางโลงศพดิเนี่ยเอ้ยอะไรของมึงเนี่ย เออตี ตีเออ lock on ดีกว่าว่ะ ตีชนชนชน ชนมันเออแล้วไง เฮ้ยเล่นอะไรเนี่ย นี่คืออะไร มึงออกไปก่อนดิเออ มันคืออะไรให้ทำอะไร ผนึก อ๋อต้องเอามาใส่อ๋อเชี่ยเอ้ยต้องเอาไอ้นี่มาใส่โอเคโอเค ได้ ต้องเข้าไปเฮ้ยเข้าไปดิเอ้ยเอ้ย มันต้องทำไงวะ เฮ้ยมันไม่เข้าว่ะ แล้วทำไงวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยเออเฮ้ยแรงขึ้นแล้วลุงครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เอ้าทำไมมันแรงขึ้นอ่ะอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋อ อ๋อตีซ้ำ นี่นี่ นี่อ๋อมันจะแรงขึ้นอย่างงี้เหรอ โอเค โอเค ไป ตีของ เอ้ย สับไป <laughs> เก็บเดดออฟ ฟาร์มครับเฮ้ยมึงทางนี้ดิเนโร ไอ้เหี้ยนี่ <laughs> แล้วนี่มันให้ทำอะไรอ่ะคุณผู้ชมคือผมไม่เข้าใจเลยเนี่ยงงละงงละ อันนี้ทางออก มีทางไหนอีกไหมเนี่ย เฮ้ยประตูนี้อะไรวะ ผมเข้าเรียงอันเนี้ย อ๋อเดี๋ยวอ๋อหรือว่าเอาเอ้ย ไม่ได้ดิ มันต้องเอา ถูกไหมเนี่ย ไม่ได้ต้องเอาอะไรมาชนใช่ไหม แล้วไอ้เมื่อกี้มันเอาเข้ามาได้ไหมอ่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวขอลองนะ ขอลองน่าจะไม่ได้หรอมันต้องเข้าประตูอ่ะ ไหนมันอยู่ไหนละ อยู่ไหนแล้วไอ้แท่นเมื่อกี้ ไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยแท่นมันหาย เอ้าได้ยินเสียงอะไร เฮ้ย เฮ้ยแท่นหายว่ะ อ๋อมันขึ้นไปอยู่บนนู่นไอ้เชี่ยกลับขึ้นไปได้ไงวะ เอ้า ฟัน เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ตีมันเออ ตีตี แล้วก็ตีมันเออ เฮ้ยไปทางไหนแล้วเนี่ยนู่น เอ๊ะประตูทางไหนวะเมื่อกี้ลืม ฝั่งนี้ใช่ไหมอ๋อนั่นนั่นนั่นเห็น ค่อยๆไป ค่อยๆไป เอ้ามึงขึ้นไปดิอ๋อขึ้นไม่ได้เชี่ยแสดงว่ามันต้องเข้าไปหาอะไรในห้องนั้นมาใส่ มาตี โอเค อ่ะไปไปไป เฮ้ยทางนู้นทางนู้น มา กูงงตั้งนานเลยเชี่ย อ่ะ ในห้องนี้เอ๊ะอันนี้มีห้องนะจำไม่ผิดนะ มันต้องไปหาอะไรมาตีใช่ไหม โอเคแป๊บนึง เฮ้ยอะไรเนี่ยมุมกล้องเฮ้ย อันนี้หรือเปล่า ไม่ใช่ อะไรวะเดี๋ยวก่อนต้องวิ่งหาละยังไงไม่ได้การครับ เล่นแบบไม่รู้เรื่องจริงนะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ไม่รู้จริงนะเนี่ยเฮ้ยอะไรวะ แล้วห้องนี้มันเข้าไปยังไงอะ มันเข้าไปไงวะ ฮะ หรือว่าต้องไปทำอะไรก่อน มีอะไรซ่อน อันนี้ตีไม่ได้ใช่ไหม ตีไม่ได้โอเค เนี่ยมันไม่มีอะไรอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันให้ผมทำอะไรวะภาค4เกลียดปริศนาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เฮ้ย อันนี้มีประตูอ่ะโอเค ให้ทำอะไร ได้ยินเสียงอะไรวะ เฮ้ยนี่มันทางเดิมนี่ นี่มันห้องเดิมนี่ เอาละกู ข้างบนมันขึ้นไปยังไงนะลืม เอ๊ะ ไอ้เชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแอร์ไฮก็ซื้อไม่ได้ แล้วไงอ่ะ อันนี้ใช่ประตูไหม ไม่ได้ไม่ใช่ประตูไม่ใช่ทางลับอะไรเลย เอาแล้วไงกู วิ่งวันละทีนี้ <laughs> แล้วไงกูทำอะไรเอ่ยเกม ฮะ เข้านี่ก็ไม่ได้ หรือว่าประตูนี้วะ หรือยังไง อ้าวมีล็อกห้องแสดงว่าถูกทาง ถูกหรือผิดวะ <laughs> มาดูดิ โอ้โหไอตัวนี้ จับ นี่จับจับ นี่จับมันนี่แทงแทง แทงมันแทงมัน จับจับ จับจับจับดิแทงกระซวกกระซวกเอ้ยนี่แตกหนึ่ง เอา จับ จับนี่จับมัน โอ้ยมันกระแทกผมเอ้ยนี่นี่ อะไรมึงบล็อกอะไรเนี่ยฮะจับมันโลแหกแล้วจับกระซวกกระซวก นั่นแหละ ตายยัง โอเค เปิดทาง เฮ้ยทางไหนวะ ทางที่เราเข้ามาเมื่อกี้หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่คนละทางโอเค เฮ้ยไหนอะอ๋อนู่นนู่นนู่น เฮ้ยอ๋อไอห้องนี้เดี๋ยวนี่ไงอีแท่นนี้โอเค นี่ตีมึงตีดีดี มึงตีดีดีดิ ตี นี่แรงแล้วเราก็ต่อยเอ้ามึงไปไหนเนี่ยออกไปทางนู้นออกไปทางนู้น ตั้งหลักก่อนตั้งหลักก่อน ทางนี้ต่อย ตี แล้วก็ต่อย อ่ะเฮ้ย มันต้านลูกไฟได้ปะวะเนี่ย มันต้านลูกไฟได้ไหมอ่ะอันเนี้ย เฮ้ยอุ้ยต้านได้ว่ะ เอาโอ้ยเฮียโดนไฟ <laughs> โอ้ยเราไงวะเนี่ย เราเอ้ยนี่ไงนี่ไงโอเคโอเคอ๋อมันต้านอย่างนี้ได้ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อ๋อโอเคสถานลูกไฟได้ว่ะเฮ้ยเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งโอเคเข้าใจละเข้าใจละ ซับต่อย ไหน อ๋อ เฮียอะไรวะเนี่ย ปลดล็อกประตูด้วย โอเค ไปเลยลุยอันนี้คืออย่าบอกนะเป็น Secret Mission เฮ้ยจริงด้วยว่ะ <laughs> เอาผมเผลอกดเข้ามาแล้วอ่ะให้ทำอะไรเนี่ย เก็บออฟให้หมดเหรอ หรือไง อ่ะลอง ไม่รู้ครับคืออะไร อ๋อฆ่าปีศาจให้หมดงี้ อ่ะ ซับซับจับมัน จับมันฟาด สลัมดังยังไม่ตายอีกเอ้ยอึดว่ะ เอ้ยหรือว่ามันให้โดนห้ามโดนโจมตีวะหรือยังไง ปาดมันเสยซับซับมานี่ จับเอ้ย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 นี่ เลยเดี๋ยวตายดิ มาซับซับปาด อ๋อมันเอ้ย มึงใจเย็นๆทีละตัว จับ ให้ฆ่าปีศาจให้หมดงี้เหรอ เอ้ย เอ้ย เอ้ยตายดิ เอ้ยปาด จับมันจับฟาดเอ้ย ซับ มานี่ฟาด ซับซับ เอ้ยนี่ไม่โดนเว้ย มึงมานี่เหลือตัวเดียวแล้ว มีเวลาไหมเนี่ยมีเวลาปะไม่ได้ดูสลัมดังอีกที อีกทีเฮ้ยล้มเหลวคืออะไรวะ อะไรอ่ะไม่เข้าใจมาช่างแม่งครับเสียเวลาเล่น <laughs> มาเข้าห้องนี้ อะไรเนี่ย ล็อกห้องโอเคเจอตีนะครับ ภาค4นี่ค่อนข้างจะแลแบบแต่ละภารกิจนี่ยาวๆทั้งนั้นโอ้โหมาทั้งฝูงเลย จับเอ้า เอ้ยเชี่ยมาข้างหลัง เดี๋ยวมึงใจเย็นดิไอ้เชี่ยเอ้ยจับมันฟาด ตาย ปาดมันทั้งคู่เฮ้ย ตัวไอ้พวกตัวอัปลักษณ์เอ้ยตาย มาเฮ้ยหมดยัง เอา จับฟาด ยังอีก ปาด จับมัน ฟาดอย่างนี้แหละ จูบนี่ มานี่ ซับซับซับ ซับเอ้ยเสยเอ้ยอะไรเนี่ย combo มันมั่วคุณผู้ชม เอ้ยดูดิ combo แม่งมั่ว ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ ดูดิแค่กด melee เฉยๆแล้วมันออกท่าไปเลยอ่ะ เหี้ยอะไรวะเนี่ยเกม <laughs> อ่ะ หมดยังวะเนี่ย โอ้ยเน่เน่เน่เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหน ไม่ถึงอีก อ่ะมาฟาดตาย หมดยังโอเค แม่ง combo เกมมันออกให้ไปเลยป่ะคุณผู้ชมต้องทำไงวะเนี่ย เฮ้ย อ๋อเดี๋ยวยังไม่ได้ต้องไปตีไอ้แท่น เดี๋ยวเก็บโอเค green orb โอเคขอบใจมาก เอออ๋อแท่นนี้แท่นนี้เดี๋ยวเก็บ เอา red orb ก่อนได้ใช้แน่นอนครับ ไหนอ๋อไอห้องนี้ที่มันล็อกเมื่อกี้นี่หว่า ซับแม่ตี เร็วๆเปิดประตูอ๋อทางเดินโอเคเปิดประตูนี้แล้วครับ ได้แล้วได้แล้ว อะไรอีก อะไรอีกเนี่ย อ๋อมีข้างนอก เดี๋ยวเอานี่ไปเลย เอานี่ไปชนมันได้ไหมเนี่ย อ่ะ ตี เฮ้ยทางไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนแล้วเนี่ยมึง ไปนู่น ตี ตี เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ยตีปีศาจได้วะเนี่ย อ่ะ ตี อ่ะ <laughs> ใช้ไอ้นี่ตีปีศาจได้วะ ตี เอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้แท่นนี่แท่นนี่ ไปเอ้ยไอ้เชี่ยนี่ยังไม่ตายอีกอ่ะเรียบร้อย ไหนอยู่ไหนละ นี่ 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 ตี ตีอันนี้ดิตีเรียบร้อยตายหาหมดครับ นะอ๋อมาใส่นี่โอเค เฮ้ยปิวไปไหนละ นี่นี่นี่ ค่อยๆตีมา ค่อยๆตีมา มุมกล้องแย่มากมุมกล้องแย่มาก เดี๋ยวตีหาจังหวะ เอาไปใส่อันนี้ อ่ะ แท่นแท่นเฮ้ยอะไรวะโดนตีขึ้นปีศาจมึงอย่าพึ่ง เอ้ยมึงขึ้นดิ มึงขึ้นไปดิ โอเคได้แล้วหนึ่ง แล้วเมื่อกี้โดนตีขึ้นคืออะไรวะ โอเคก็คือหามาใส่ให้หมดแล้วประตูนี้มันจะเปิดโอเค แล้วห้องไหนวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวผมทำผิดปะเนี่ย มันต้องเอามาตีอันนี้ก่อนไม่ใช่เหรอ เวรกรรม เดี๋ยวมันเอาออกมาได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชม แย่ละแบบนี้เอามีดนตรีขึ้นไอ้เชี่ย อ่ะ มานี่ มานี่ไม่ถึงอีกไอตัวปลักเสยจับ ฟาดลง พื้นแหกเลย อ่ะ ยังอีก ไอ้เชี่ยนี่ตายยากนะมึง ไปลงนรกซะ เอาออกมาได้ไหม เฮ้ยเฮ้ย ตีตีตีโอ้เอาออกได้ว่ะโอเคโอเคต้องไปตีไอ้แท่นนู้นก่อนเดี๋ยวแย่เดี๋ยวแย่โอเค มุมกล้องนี่มึงแย่มากอะเกม <laughs> มึงล็อกให้กูอย่างนี้เลยอะ ตีไปไป เนี่ย ไปแรงๆดิ ไปเออแรงๆแม่งช้าเสียเวลา ตี ตี ชนไปชนไอ้โลงศพอันนู้นนั่นน่ะ โอเค ตี เอ้ามึงก็ชนให้กูดิ ตี ไปโดนโดนโดนเอ้ยยังอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ปาด ตีโอเคเรียบร้อยครับ มา ก็ตีอันนี้ ตีอีกที พุ่งไป เฮ้ยโอ้โหมีปีศาจมาเลือดออฟกระจายเลย ตี นี่ตี แล้วก็ชกมันแย่ชนปีศาจแหกหมดเลย เราก็ไปเข้าอันนี้ก่อนนะทีละอัน ตี ตีเออเรียบร้อย เนี่ยมุมกล้องมึงแย่มากอะเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยนู่นนู่นนู่น เขาไปทำอะไรตรงโน้น ออกไปออกไป เข้าแท่นเดี๋ยวนี้อีกนิดเดียว เออเรียบร้อยโอเคมา เหลืออีกอันเดียวก็ไปตีอันนั้น นี่รู้แล้วนะอันนี้ไม่ต้องขึ้นซ้ำหรอก เร็วเร็วเร็ว เออมุมกล้องเลื่อนได้แล้วเว้ย เนี่ยที่บางมุมนี่มันล็อกไว้ทำอะไรไม่ได้ครับ มาอีกอันเดียวตี ตีตีตีต่อยอ่ะ เฮ้ยอะไรเนี่ยมุมกล้องแย่มากเลยแล้ว <laughs> มุมกล้องแย่แล้วครับ ตี ไป มันให้หาเอามาใส่เฮ้ยเข้าไปในนี้ปะเนี่ยนั่นว่าแล้วเชียว ตี ตีออกไปตีออกไปก่อน ทางนี้เออออกไป ตีออกไปก่อนนี่มันงงเชี่ยมุมกล้องอะไรของมึงเนี่ย10ตี ออกไปออกไปเร็วๆ คนยิ่งรีบๆอยู่คลิปมันจะยาวเว้ย <laughs> ตี มา โอเคถึงละ ไหนอยู่นี่ตี ตีทางนี้ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮีย คนละอันคนละอัน ตี ตีเออนี่นี่นี่ ออกมา หน่อยนึงเย่เรียบร้อยครับ เป็นไรเปิดประตูเอาแท่นศิลานั้นก็หายไปได้กินออฟด้วย เก็บดิ เออเข้าไป ไปไหนต่อวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยอะไรเนี่ย เอ้าอยู่ดีๆหิมะตก เฮ้ยอะไรวะใครมาพูดอะไรเนี่ยผู้หญิงเหรอ สองสาว ตัวอะไรเนี่ย ทำไมเป็นเงี้ยอย่างกับแมงกะพรุน เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย มันจูบกันเองเหรอ เฮ้ยมันจูบกันเองว่ะ
This blizzard must be these demons.
ไอ้สองตัวนี้ต้องเป็นปีศาจแน่นอนเออนั่นแหละ โอ้โหแม่งมันเล่นกันแบบนี้เลยเหรอ เฮ้ยเอาจริงดิ เอาดิตี ตี ตีมันทำไมมันตีให้ผมม่วงๆอย่างนี้วะ เอ้ย ตี ตีดิโอ้โหแรดออฟกระจายเลยตีที นี่ โน่นเฮ้ยอะไรวะ อะไรเนี่ยเฮ้ยมุมกล้อง เอ้ยตี ตี จับเอ้ยจับดิ จับไม่ได้จับไม่ได้ครับจับไม่ได้เหมือนเป็นร่างวิญญาณเหรอหรือยังไงแต่ทำไมตีได้ เอาอะไร เอ้ย มึงงัดไปเลยอ่ะไอเนโร มันตีให้ผมไปเลยจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเอ้าอะไรวะเฮ้ย เฮียอะไรวะ ไอ้หนวดสองอันนี้คือ ตัวล่อไอ้เชี่ย
So this is what you really look like.
นี่เหรอร่างจริงของมึง เฮ้ย
Cut me some slack.
น่าเกลียดชิบ หายน้ำเมือก
It's not big on toes.
เร็วเร็วเร็วไม่แปลแล้วครับอยากเล่นไอ้โง่ <laughs> คิดหน่อยสิว่าพูดอะไรออกมา
Gonna scar me for life.
ไม่รู้ เร็วๆเสียเวลาเว้ยเรากูชนะมันยังไงเนี่ย ข้าจะบอกใครเจ้า เฮ้ยเร็วๆมึงอะไรเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรวะ เอ้ยโอ้โหโอ้โหมึงเอางี้เลยเหรอปาดดิซับ เอาอยู่ไหนโอ้โหแม่งโดดทับโดดทับครับซับซับเออ นี่ซับ เออนี่ไม่โดนเว้ย ซับ มันมูเป็นยังไงบ้างวะ โอ้โห ฮะ ปาดดิ ปาดเออ ซับซับซับเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นไร เฮ้ยจับได้ไหมเนี่ยอุ้ยจับได้ว่ะ action เลย เฮ้ยมันทำอะไรวะเนโร มองไม่เห็นเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อเนโรกระโดดเข้าไปในปากแล้วแทงจับอีกปาดซับซับ เอ้ยเฮ้ยเอ้ยอะไรวะอะไรวะมันทำอะไรวะเฮ้ย เฮ้ย ปาดเข้าไปเข้าไป เฮ้ยท่าเมื่อกี้ท่าใหญ่ท่าใหญ่โอ้ยขี้หา <laughs> เหม็นเหม็นเหม็น เฮ้ย โอ้ยไม่โดนแล้ววะอุ้ยมันหายตัวอ๋อ เดี๋ยวอ๋อนี่ไงอีเจสองตัวนี่ซับอุ้ยอุ้ยมันแช่แข็งผมว่ะทำไงวะเนี่ย เฮ้ยอย่างนี้กูก็ตายดิ เฮ้ยเชี่ย ดูเขียวเอาเขียวเอา เอ้ยเนโรกู เป็นอาหารสัตว์ เอ้ยหาย อีเจนี่มึงร้ายนะมึงร้ายนักนะเอ้ยเอ้ยจะร้ายนักนะเจ๊เจ๊จับได้ไหมเฮ้ยจับไม่ได้ว่ะจับไม่ได้จริงด้วย อ่ะ เอ้ยล่วงจับได้ไหมอุ้ยจับได้จับได้โอเคต้องเอาดึงไอ้เฮียนี่ออกมาเลย ซับซับซับอ๋อโอเคอีเจนี่ถ้ามันชะงักสามารถดึงไอ้ตัวต้นของมันออกมาได้จับสับมัน อ่ะอ่ะอ่ะ ฮ่า ปาด crush มัน จับจับจับเลยโอเค อ่ะเนโรเล่นมัน เล่นมันเนโรมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวเอ้ย เอ้ยสับสับ อ่ะเร็วเร็วเร็วอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียว อีกหน่อยเดียวเร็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 วมันจะตายแล้วเฮ้ยมันทำอะไรวะน่ะ มันโกรธเหรอ เอาเอ้ยเฮ้ยเฮียอะไรวะเฮียอะไรวะมันเป็นอะไร มันเป็นอะไรอ่ะ โอ้ยมันโดดครับอ๋อโอเค โดดครับใครฮะ โดดครับใครสับสับโอ้โหโอ้โหมันแช่แข็งตัวเองได้ เอ๊ะมันทำอะไรเนี่ย อ่ะกูยิงสอยก่อนละอ๋อเอ้ยเอ้ยเอ้ยยิงน้ำแข็งได้ว่ะอ่ะไม่โดนงับไม่โดนเร็ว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 มึงตายแล้วไอ้สัตว์ เอ้ย เร็วเร็วอีกนิดเดียวเย่ชนะ <laughs> นึกว่าจะไม่ชนะแล้วเฮียคังคกเหรอวะเนี่ยอ้าวดึงได้ เอื้อ โอ้โหเหวี่ยงงี้เลย โอ้ ปิว เอาอีเจติดมือ อะไรวะอุ้ยแล้วแขนก็ดูด คิดว่าเจ้าอะไรวะเจ้าคิดว่าเจ้าสามารถทำลายข้าได้งั้นเหรอใช่ พี่น้องของข้า กำลังจะมาเฮ้ยอะไรวะพี่น้องเฮ้ยพี่น้องอะไร โอ้โหปิว <laughs> มนเป็นลูกข่างเลย เฮ้ยแล้วก็เสร็จ
Come on,
แมวนะ
just nasty.
นี่มันน่าขยะแขยงชิบหายเดี๋ยวนะ
Did he say brothers?
มันพูดว่าพี่น้องกันเหรอเออเมื่อกี้มันพูดว่าพี่น้องอะไรอ่ะ อย่าบอกกันจะมีมาเพิ่มไอ้เชี่ยมันเป็นขยงเลยสัตว์ แล้วกูชนะได้ไงเนี่ยอย่าบอกนะให้กูสู้อีกอ่ะ
That's fair.
โอ้ยุติธรรม ดี
A whole herd of these things?
ฉันจะอะไรอ่ะอ่านไม่ทัน เฮ้ย อ้าวโดดเข้าไปต่ออย่างนี้เลยเหรออ้าวปิวกระจาย เฮ้ย อ๋อปิดมิติอ๋อถ้าเจอไอแท่นอันนี้แสดงว่า
We're closed.
ขอโทษพวก ประตูปิดแล้ว อะไรเนี่ย อ่ะโอเคได้ละ ถ้ามีแท่นอันนี้แสดงว่ามีบอสโอเครู้เรื่องครับ ไปดูกูเกือบตายเหลือนิดเดียวเลือด <laughs> แล้วอันนี้ถูกทางไหมเนี่ยต้องเข้าไปปะ เฮ้ยหรือต้องไปทางไหน เมื่อกี้ลืมดูอ๋อออกไปทางเดิมเหรอ อ๋อนี่ เข้าไป จบ mission <laughs> rank อะไรวะเล่นกากๆอ่ะเล่นกากๆไม่รู้เรื่องเลยเลย rank อะไร rank A <laughs> โอเคถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกัน mission หน้านะครับโอเคบ๊ายบายครับ